สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับปายที่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์นะคะ วันนี้ปายมาทำมาชมนะคะรถ PPV 7 ที่นั่งอเนกประสงค์บอกเลยว่า คันนี้นะออกศูนย์ป้ายแดงนะ ราคาเปิดตัวน้องอยู่ที่ 1,400,000 กว่าบาท วันนี้กลับมาพบที่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์เพียงแค่ 800,000 นิดๆเท่านั้นสำหรับเจ้า Mitsubishi Pajero Sport มาพร้อมเครื่อง 2.4 GT Premium คันนี้ ที่สำคัญบอกเลยว่าคันนี้ความพิเศษของเขานะมาพร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อนะหรือว่า 4 wheel drive กันนั่นเองลูกค้าที่สำคัญได้สีน้ำตาลสวยๆ แบบนี้เป็นอีกหนึ่งสีที่หายากมากๆสำหรับเจ้า Mitsubishi Pajero Sport ลูกค้าค่ะสำหรับคันนี้ได้เป็นรถปี 2017 มือเดียวป้ายแดงเลยลูกค้า เดี๋ยวป้ายพาไปชมรายละเอียดกันนิดหนึ่งสำหรับรถคันนี้แต่แจ้งรายละเอียดกันนิดนึงว่าสำหรับคันนี้นะ เจ้าของเดิมไม่ได้ให้เลขทะเบียนไปนะคะไม่ได้ให้ป้ายทะเบียนไปเนาะแต่เดี๋ยวที่ร้านแจ้งเปลี่ยนป้ายให้เรียบร้อยนะคะ ลูกค้าเอาไปพร้อมใช้ได้เลย เดี๋ยวมาเริ่มรายละเอียดของตัวรถกันเลยดีกว่าสำหรับคันนี้นะคะ ไฟด้านหน้าของเขาโคมไฟด้านหน้าลูกค้าหามาพร้อมหลอดไฟโปรเจคเตอร์กลมๆแบบนี้เลยลูกค้าหารายละเอียดตัวรถนะคะตรงนี้นะเป็นที่ฉีด น้ำนะไฟด้านหน้านะคะลูกค้าหามีเซ็นเซอร์ให้พร้อมเลยนะสำหรับคันนี้มาพร้อมระบบเซ็นเซอร์รอบคัน มีไฟตัดหมอกให้ด้วยตัวด้านหน้าตัวกระจังด้านหน้าเป็นรูปแบบของรังผึ้งมีตัดโครเมียมเพิ่มความสปอร์ตของตัวรถนะคะพร้อมโลโก้ Mitsubishi แบบนี้เลยสวยๆแบบนี้นะสำหรับคันนี้ได้สีน้ำตาลบอกเลยว่าไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยสำหรับคันนี้สภาพที่ร้านเก็บรายละเอียดมาให้เรียบร้อยสภาพ 90% 100% สามารถเอาไปใช้งานได้เลยนะลูกค้าหา นี่ สวยมากบอกเลยว่าตอนนี้ถ่ายจากกล้องสดด้วยที่ร้านมีการแค่ทำความสะอาดให้เท่านั้นนะก่อนเอามารีวิวให้คุณลูกค้าได้ชมกัน ส่วนตัวล้อสำหรับคันนี้เจ้าของเดิมมีการเปลี่ยนล้อแม็กมานะลูกค้าค่ะสำหรับคันนี้ได้ล้อแม็กขอบ 18 ยางปี 2019 แต่ดอกยางยังลึกใช้ได้เลยลูกค้าค่ะเอาไปใช้งานต่อได้อีกสักพักเลยสำหรับคันนี้นะ ตัวเบรกนะเป็นดิสเบรก4ล้อเรียบร้อยแล้วนะลูกค้าค่ะพร้อมลุยได้เลยคันนี้นะตัวกระจกด้านข้างนะเป็นกระจกปรับไฟฟ้านะคะพับเก็บไฟฟ้าลูกค้าหาแค่กดล็อกรถนะตัวหูกระจกด้านข้างก็พับเก็บเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ มีบันไดด้านข้างให้ด้วยนะเวลาขึ้นลงสะดวกสบายแน่นอนลูกค้าไม่ต้องกลัวว่าใครที่ตัวเล็กนะคะหรือว่าแบบเด็กๆผู้สูงอายุคุณผู้หญิงนะใส่กระโปรงนะขึ้นลงสะดวกสบายแน่นอนนะคะ นี่มีระบบเซ็นทรัลล็อกให้แล้วก็ตัวกระจกนะลูกค้าขา นี่ คันนี้นะมาพร้อมระบบ smart key นะไม่ต้องใช้กุญแจในการไขหรือกดปลดล็อกนะก็สามารถกดปลดล็อกหรือว่าเปิดล็อกรถได้แล้วนะคะลูกค้าขา มีราวหลังคามาให้นะของเดิมจากศูนย์แต่ว่าคันนี้เจ้าของเดิมมีการติดนะที่วางของบนหลังคามาให้ด้วยอย่างที่บอกว่าเจ้าของเดิมเป็นคนค่อนข้างลุยนะ adventure นะชอบเที่ยวนะคะชอบ แบบไปเที่ยวนะคะลูกค้าค่ะก็เลยมี ที่วางของด้านบนมาให้รองรับน้ำหนักได้นะลูกค้าค่ะสามารถวางจักรยานกระเป๋าเดินทางหรือว่าใครเป็นสายแคมปิ้งเหมือนเจ้าของเก่าก็วางเต็นท์นะเวลาไปเที่ยวต่างจังหวัดนะนครนายกอะไรพวกนี้เดินทางได้สะดวกสบายเลยนะลูกค้าเดี๋ยวเปิดให้ดูนะตัวน็อต ประตูนะลูกค้าค่ะว่ารถเดิมมากๆสำหรับคันนี้การันตีเลยว่ารถไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนลูกค้าค่ะ นี่ เดี๋ยวให้ดูนะคะ น็อตนะคะน็อตประตูบานหน้านะเดิมนะลูกค้าค่ะจุดแต้มสีจากโรงงานยังอยู่เดิมเลยลูกค้าค่ะ นี่ รอยเมนอาร์คตรงประตูนะนี่เดิมเลยนะลูกค้าดูได้รอยเมนอาร์คสวยๆแบบนี้มีที่จับเวลาขึ้นลงรถด้วยนะขึ้นลงสะดวกสบายแน่นอนตัวกระจกนะด้านข้างนะเป็นกระจกปรับไฟฟ้านะคะมีการหุ้มหนังให้ด้วยที่สำคัญคันนี้บอกเลยว่าหนังของเขานะเบาะต่างๆนะลูกค้าหาเป็นเบาะหนังแท้ด้วยตัวเบาะนะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะลูกค้าหาเดี๋ยวให้ดูบานหลังกันบ้าง ตัวเบ้ามือเปิดนะก็มีการใส่ที่กันรอยมาให้แล้วก็ด้านหลังนะคันนี้นะมีการแต่ง ครอบนะครอบเคปลามานะลูกค้านี่ แล้วก็ดูน็อตกันบ้างลูกค้าค่ะ ด้านหลังก็น็อตเดิมนะคะลูกค้าจุดแต้มสีจากโรงงานยังอยู่เดิมอยู่นะคะสำหรับคันนี้ นี่ ใครที่พลาดคันสีน้ำตาลคันก่อนไปนะของเจ้าFortuner ลูกค้าหาใครหาสีน้ำตาลอยู่หรือว่าใครถูกโฉลกกับสีน้ำตาลรีบจัดคันนี้ได้เลยนะรอยเม็ดอาร์คฝาประตูนะลูกค้าขาก็อยู่เดิมนะอาจจะไม่ได้ดึงตะเข็บให้ดูเพราะว่าวันนี้ไปมาคนเดียวนะก็เลยดึงไม่ค่อยถนัดนะลูกค้าหาที่มีที่จับเวลาขึ้นลงรถด้วยนะดีมากลูกค้าหาปกตินะรุ่นอื่นๆเขาก็จะไม่ค่อยมีมาให้แต่คันนี้ก็มีมาให้นะในโฟร์วิวไดรฟ์คันนี้นะ นี่ คันนี้นะเห็นฝาถังน้ำมันเดี๋ยวแจ้งอัตราสิ้นเปลืองของเขานิดนึงบอกเลยว่ารถไซส์ใหญ่ขนาดนี้แต่อัตราสิ้นเปลืองถือว่าน้อยมากๆแค่เพียงนะลูกค้าคะประมาณ 13-14 กิโลเมตรต่อลิตรเท่านั้นเทียบกับรถ7ที่นั่งขับ4เครื่องยนต์ดีเซลคันนี้ถือว่าคุ้มมากๆลูกค้านี่เดี๋ยวให้ดูรายละเอียดด้านหลังกันบ้างลูกค้าค่ะไฟด้านหลังของเขาสวยมากๆอย่างที่แจ้งว่าเจ้าของเดิมใช้งานมาเพียงแค่มือเดียวเท่านั้นเวลาลักษณะการใช้งานก็เลยไม่ได้แบบสมบุกสมบันเยอะมากนักคุณลูกค้าหาคันนี้มีมาพร้อมเซ็นเซอร์รอบคันจริงๆลูกค้าค่ะนี่ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะคะ มาพร้อมโลโก้ Pajero Sport 4 Wheel Drive ลูกค้าหานี่ มีโลโก้มิตซูด้านหลังที่เป็นโครเมียมนะ มีคิ้วให้ด้วยนะ คิ้วโครเมียมแบบนี้นะ ด้านหลังติดฟิล์มเรียบร้อยมาพร้อมสติกเกอร์คลับ Pajero Sport ใครอยากให้ถอดออกแจ้งได้นะ เดี๋ยวเราถอดออกให้นะ กระจกด้านหลังมีไล่ฝ้า มีสปอยเลอร์หลังให้ด้วยนะ สวยๆแบบนี้เลย คันนี้สีน้ำตาลสวยมากลูกค้าค่ะ มีประกายด้วยนะสำหรับเจ้าตัวสีน้ำตาล เดี๋ยวเปิดประตูด้านหลังให้นี่ โอเค ดูน็อตฝากระโปรงด้านหลังกันก่อนน็อตด้านหลังเดิมนะ ลูกค้าค่ะจุดแต้มสีจากโรงงานยังอยู่เดิมเลย เดี๋ยวปลายไล่ให้นะคะ ลูกค้าค่ะ นี่ น็อต ด้านหลังลูกค้าค่ะน็อตเดิม จุดแต้มสียังอยู่เดิม แล้วก็รอยเมนอาร์คเดิมนะนี่ คือสวยๆเลยลูกค้าค่ะน็อตฝากระโปรงหลังเดิมนะสำหรับคันนี้มีถอดทำสีนะฝากระโปรง เคยถอดแค่ตัวฝากระโปรงนะ ส่วนน็อตด้าน มุมอื่นนะเดิมหมดเลยลูกค้าค่ะเป็นปกติของรถมือสองที่มีการถอดทำสีเลยนะคะน็อตเดิมหมดเลยลูกค้านี่ แล้วก็มาดูในส่วนของตัวเบาะกันบ้าง เบาะของเขานะเจ้า Mitsubishi Pajero Sport คันนี้นะ เบาะสามารถพับได้หมดเลยนะสองแถวหลังพับได้นะ ตัวเบาะเป็นพับแบบลักษณะ 60-40 นะลูกค้าหาพับ ด้านหน้าพับ 60-40 ด้านหลังพับได้เรียบแบบนี้เลยนะคะ เจ้าของเดิมมีการปูพรมมาให้เรียบร้อยนะ ใครไม่อยากได้ก็ถอดออกได้นะ ลูกค้าไม่มีผลต่อการใช้งาน หรือว่าใครอยากเอาไปแบบปูกันเลอะนะ เวลาทำความสะอาดง่ายใช้เครื่องดูดฝุ่นดูดได้ หรือว่าถอดลงมาสะบัดฝุ่นก็กลับไปใช้งานได้ปกติแล้วสำหรับคันนี้นะคะยางอะไหล่นะ เดี๋ยวดูให้ว่ามีไหม แต่ตัวอุปกรณ์แม่แรงลูกค้าค่ะ อุปกรณ์ถอดอุปกรณ์ยกทุกอย่างมีครบนะคะ ที่ร้านไม่ได้มีถอดออกอะไรทั้งสิ้นนะ มีที่เก็บสายเบลต์ให้ด้วยนะคะ ส่วนอีกด้านหนึ่งลูกค้าก็จะมีตัวชาร์จให้นะคะนี่ ปกติแถวที่ 3 จะไม่ค่อยมีให้ แต่เจ้าคันนี้มีมาให้ แล้วก็มีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำอีก2แก้ว มีที่เก็บสายเบลต์ตัวเบาะนะของเขาเป็นเบาะหนังนะ ลูกค้าขานั่งสะดวกสบายนะ ถ้าใครใช้แบบ7ที่นั่งก็ ใช้ได้นะ ดึงเบาะปรับขึ้นมาได้นะ ลูกค้าขาหรือว่าใครไม่ได้ใช้จะพับไปเก็บขนของพวกนี้ลูกค้าขาก็พับได้นะคะ นี่ กว้างมากๆลูกค้าค่ะเดี๋ยวไปลองพับเบาะให้ดูนะคะ นี่นะคะ ก็พับเบาะแถวที่3ไปแล้วก็จะเรียบเสมอกันหมดเลยนะนี่ ถ้าใส่จักรยานพับได้ก็ได้นะ ลูกค้าค่ะหรือว่าที่นอนปิกนิกสักใบหนึ่งก็สามารถตั้งวางได้นะนี่ แล้วก็เดี๋ยวดูในส่วนของช่วงล่างกันบ้างสำหรับคันนี้ล้อนะคะล้อยางอะไหล่มีครบนะเป็นยางอะไหล่ล้อแม็กด้วยยางใหม่นี่ดอกยางยังลึกๆยังไม่ได้ใช้เลยนะสำหรับคันนี้ช่วงล่างเดิมนะคัสซีเดิมนะที่ร้านนะมีการดูแลทำความสะอาดให้วันที่มารับรถบอกเลยว่าได้รถสวยพร้อมใช้แน่นอนลูกค้าค่ะเดี๋ยวมาในส่วนของด้านข้างกันบ้าง สำหรับคันนี้นี่อย่างที่บอกว่าเปลี่ยนล้อแม็กมาให้ยางเป็นยางปี 2019 นะลูกค้าค่ะเดี๋ยวให้ดูภายใน น็อตอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งคนขับกันบ้างนี่ ด้านนี้ก็เคลือบเคฟลามานะกระจกปรับไฟฟ้าแล้วก็มีที่วางแก้วให้ น็อตนะคะเป็นน็อตเดิมหมดเลยนะลูกค้าค่ะไม่มีการถอดการไขนะรถนะไม่เคยมีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมานะมีที่แบบ ที่จับขึ้นลงนะสะดวกสบายนะ ด้านในนะแอร์เป็นแอร์ราวนะคะแอร์เพดานลูกค้าค่ะแอร์3ช่วงนะวางคาร์ซีทได้นะแล้วก็ปรับความแรงแอร์ได้นะเลือกความแรงเท่าไหร่นะนี่ปรับได้เลยด้านหลังมีจอให้นะลูกค้าค่ะ เดินทางกับครอบครัวไปต่างจังหวัดมีลูกๆนู่นนี่นั่นนั่งคาร์ซีทแถวที่2แล้วก็เปิดการ์ตูนให้น้องดูได้นะคะน้องจะได้ไม่เบื่อนะคะ แล้วก็อันนี้มีที่วางแก้วให้ด้วยลูกค้าค่ะที่พักแขนแล้วก็ที่วางแก้วอยู่ตรงนี้วางแก้วได้2ใบนะคะ แบบนี้เลย เบาะเดิมนะคะลูกค้าหาวางคาร์ซีทได้นี่ เบาะเป็นตัวเบาะหนังแท้นะลูกค้ามีการปูพรมให้ทั้งคันเลยนะสำหรับคันนี้ เหมาะมากสำหรับใครนะที่แบบอยากได้สวยๆนะนี่ น็อตเดิมหมดเลยค่าตัวน้องแค่ 869,000 บาทได้โฟร์วิลด้วยไปได้ทุกที่ทุกสถานการณ์เลยลูกค้านี่ เดี๋ยวไปลองกดปลดล็อกให้ดูนะตอนนี้กุญแจนะนี่อยู่ในกระเป๋านะคะตอนนี้รถปลดล็อกอยู่กดล็อก กุญแจไม่จับ นี่ ตัวกุญแจอยู่นี่ใช่ไหมคะเดี๋ยวลองดู ประตูอ๋อประตูด้านหลังไม่ได้ปิด โอเคเดี๋ยวไปปิดประตูด้านหลังกันก่อน ดึงลงมานะคะปิด โอเคแล้วเดี๋ยวเราลองไป ล็อกรถกันใหม่ นี่พอกดล็อกรถนะหูกระจกด้านข้างก็จะพับเก็บแบบนี้ไม่ได้กดกุญแจเลยนะคะนี่ถือกุญแจอีกด้านหนึ่ง แล้วก็ นี่ปลดล็อก กระจกด้านข้างเปิดแล้วไม่ต้องกลัวว่าจอดริมถนนนะแล้วใครจะเกี่ยวหูกระจกเราไปนะคะนี่เปิดให้ดูด้านในกันก่อน ฝั่งคนขับนะก็มีที่ปรับกระจกนะลูกค้าค่ะกระจกนะเป็นออโต้1บานฝั่งคนขับแล้วก็มีเซ็นทรัลล็อกโน่นนี่นั่นให้ ตัวน็อตก็เป็นน็อตเดิมนะคะเดิมหมดเลยนะคะไม่มีการถอดนะคะ น็อตเดิมหมดเลย รอยเม็ดอาร์คสวยๆนะลูกค้าค่ะสำหรับคันนี้อย่างที่แจ้งว่าได้รุ่นท็อปนะเป็นตัวปุ่มสตาร์ทนะลูกค้าค่ะ ไม่ต้องใช้กุญแจไขกันแล้วนะเดี๋ยวนี้นะตัวพวงมาลัยนะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะแล้วก็มี cruise control มาให้นะแบบเปลี่ยนเกียร์ turn เกียร์นะจากมือได้นะลูกค้าค่ะนี่พวงมาลัยนะสามารถแบบเลือกปุ่มเมนูนู่นนี่นั่นเพิ่มเสียงเบาเสียงนู่นนี่นั่นได้นะลูกค้าค่ะตัวเบาะนะเป็นตัวเบาะหนังปรับไฟฟ้านะนี่ เลื่อนลงได้ ใครช่วงขายาวก็เลื่อนลงไปเยอะหน่อยยกสูงได้นะคุณผู้หญิงก็ เบาะปรับเอนได้นะคะลูกค้าค่ะ คุ้มมากสำหรับคันนี้ตัวจอกลางนะลูกค้าค่ะเป็นจอทัชสกรีนนะลูกค้าแล้วก็แอร์นะเป็นแอร์ออโต้นะลูกค้าค่ะคันนี้ได้พร้อมเกียร์ออโต้8 speed นะมาพร้อม181แรงม้าเลือกโหมดการขับขี่ได้ใครจะขับแบบขับ2ธรรมดาในเมืองขับ4นะหรือว่าขับ4รูปแบบไหนลูกค้าหาเลือกได้หมดเลยนะอันนี้นะมีเลือกแบบ พื้นที่ถนนด้วยว่าถนนเป็นรูปแบบของแบบไหนนะถนนแบบขรุขระนะแบบถนนแบบลาดลงไปนะคะลูกค้าค่ะมีที่วางแก้วให้2นะ2แก้วนะคะแล้วก็มีที่พักแขนให้เป็นตัวหนังเหมือนกันนะสำหรับคันนี้นะคะแล้วก็ นี่ รีโมททุกอย่างเจ้าของเดิมให้มาครบนะเจ้าของเดิมแบบ ค่อนข้างดูแลดีเลยลูกค้าค่ะเดี๋ยวให้ดูส่วนนี้แล้วก็อันนี้มีเซ็นเซอร์ให้ด้วยนะมีร้องเตือน เวลามีคนแซงเรานะคะลูกค้าขาแซงในระยะประชิดนู่นนี่นั่นลูกค้าขาก็จะแจ้งเตือนเรื่องความปลอดภัยให้นะคันนี้นะมาพร้อมเลขไมล์ 214,810 กิโลเมตรลูกค้าหา ถ้าถามไปว่าไม่เยอะไหมต้องตอบตามจริงว่าคิดว่าไม่เยอะเพราะว่าตกเฉลี่ยต่อปีอยู่ที่ประมาณแบบ 30,000 โล 30,000 กว่าโลเท่านั้นลูกค้าค่ะคืออยู่ในเรทที่ใช้งานปกติต่อปีนะถ้าสำหรับใครที่มีรถไว้ใช้ในครอบครัวสักคันหรือ2คันก็ถือว่าใช้งานปกตินะคะนี่ มีการลื่นเท่าไหร่แล้วก็ มีแจ้งเตือน การชนด้วยคือแบบถ้าขับชิดเกินไปอะไรพวกนี้น้องก็จะลองแจ้งเตือนนะคะแต่ว่าตัวขับ4 4 wheel drive ตัวนี้สามารถปิดระบบนี้ได้เซ็นเซอร์ลองแจ้งเตือนอะไรพวกนี้สามารถปิดได้ตัวเพดานสะอาดกริบเลยลูกค้าหานี่ ตัวที่บังแดดลูกค้าหาตัวที่บังแดดของเขานะมีกระจกให้คุณผู้หญิงคุณผู้ชายถ้าแบบเผื่อขับไปแล้วอยากเช็คความเรียบร้อยนะคะของตัวเองก็เปิดลงมาส่องได้มีที่วางแว่นให้ด้วยลูกค้าค่ะนี่ ค่อนข้างใหญ่เลยลูกค้านี่ ทุกอย่างมีมาครบนะ สวยมากสำหรับคันนี้เดี๋ยวไปเปิดในส่วนของตัวห้องเครื่องให้ดูกันลูกค้าค่ะสำหรับคันนี้ว่าห้องเครื่องน้องจะสวยขนาดไหน โอเค เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกันต่อเลยดีกว่าค่ะสำหรับใครที่อยาก ดูห้องเครื่อง โอเค เดี๋ยวดูในส่วนของตัวห้องเครื่องดูความเดิมกันก่อนสำหรับคันนี้นะน็อตฝากระโปรงนะ อย่างที่แจ้งว่าด้านบนน็อตฝากระโปรงนะ มีการถอดแต่น็อตด้านล่างเป็นน็อตเดิมนะ มีการถอดเอาไปทำสีเฉยๆนะลูกค้าค่ะถ้าโดยปกติแล้วนะ ของรถมือสองก็จะมีการเก็บสีเก็บรายละเอียดให้ลูกค้ากันนะ แต่ตัวฝากระโปรงเป็นฝากระโปรงเดิมนะ รอยเม็ดอาร์คเดิมนะลูกค้าค่ะนี่ สวยๆแบบนี้เลยเดี๋ยวดูน็อตอีกฝั่งหนึ่งบ้าง อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นน็อตเดิมนะคะ ลูกค้าค่ะด้านล่างเดิมนะ ส่วนด้านบนนะ ก็มีการถอดออกนะ ลูกค้าค่ะแต่ตะเข็บด้านข้างนะ เป็นตะเข็บเดิมนะน็อตไม่ได้ถอดนะคะ ได้พร้อมแบตเตอรี่ใหม่ๆนะลูกค้าค่ะ คันหน้าน็อตคันหน้าเดิมนะลูกค้านี่ คันนี้นะมาพร้อมเครื่องยนต์ 2.4 ลิตร 181 แรงม้านะ อัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่ประมาณ 13-14 กิโลเมตรต่อลิตรนะ ห้องเครื่องเดิมๆ สวยๆ แบบนี้เลย รอยแต้มสีจากโรงงานนะ ยังอยู่นะ ตัวห้องเครื่องนะ ทุกอย่างนะ หม้อนมหม้อน้ำทุกอย่างอยู่ครบนะลูกค้าค่ะ เดี๋ยวที่ร้านมีการเก็บทำความสะอาดให้อีกรอบหนึ่งสำหรับใครนะ ที่สนใจนะ รับรองว่าออกรถไปนะ แบบสวยกริบสะอาดกริบแน่นอนนะสำหรับคันนี้นี่ เดี๋ยวให้ดูตัวห้องเครื่อง คือการันตีว่ารถไม่เคยมีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอน ไม่เคยมีตัดดัดแปลงมาแน่นอนลูกค้าค่ะสำหรับคันนี้ ใครที่อยากได้รถคันนี้ลูกค้าค่ะ ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดกันได้ มาเดี๋ยวไปแจ้งรายละเอียดของ ราคาค่าตัวสำหรับเผื่อใครอยากจัดไฟแนนซ์น้องรถคันนี้นะคะใคร
สำหรับ
ที่อยากได้รถคันนี้บอกเลยว่าจัดไฟแนนซ์สามารถจัดได้ออกรถเพียงแค่ 4,900 บาท ผ่อนเพียงแค่ 16,000 นิดๆ หรือว่าใครอยากตัดสดก็สามารถเข้ามาตัดสดได้ ราคาค่าตัวเพียงแค่ 869,000 บาท ค่าตัวเปิดตัวป้ายแดงของน้องถึง 1,400,000 กว่าบาทเลยก็ได้ ประหยัดไป 5-6 แสนลูกค้าค่ะแต่ได้รถสภาพสวยกริบขนาดนี้ลูกค้า ออกรถที่อำเลิศคาร์เซ็นเตอร์เรามีรับประกันเครื่องและเกียร์ให้ที่สำคัญเรามีเปลี่ยนถ่าย มีเช็คของเหลวให้มีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องรถให้คุณลูกค้าครบเลยลูกค้าคะออกรถวันนี้จัดไฟแนนซ์วันนี้ที่อำเลิศคาร์เซ็นเตอร์มีประกันภัยให้ครบเลยนะลูกค้าคะใครที่อยากได้รถคันนี้ก็สามารถโทรเข้ามา สอบถามรายละเอียดกันได้ที่เบอร์ของปลายนะ 086 ค่ะ 448 8958 นะคะหรือว่าใครนะอยากสอบถามรายละเอียดก็หรือว่าอยากชมรถตัวจริงก็เข้ามาได้เลยที่อำเลิศคาร์เซ็นเตอร์ร้านของเราตั้งอยู่หนองจอกมีนบุรีนะลูกค้าหาเปิดให้บริการทุกวันหรือว่าใครอยากขอ location เดี๋ยวปัก location ไว้ให้ใต้คลิปนะสำหรับวันนี้นะปายก็พามาดูประมาณนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง YouTube ให้ด้วยนะลูกค้าหาสำหรับวันนี้นะปายต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะลูกค้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ